สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบสอง สิงหาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิมครับ คาเฉพาะคุณบ้านใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันมี ค่ำคืนวันเสาร์นี้ ทางเรามีมาฝาก สอง อี พี อี พี หนึ่ง สองคู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อี พี สอง สองคู่ในศึกลีกเอิงฝรั่งเศส และตอนนี้ท่านกำลังอยู่ที่ อี พี สอง ศึกลีกเอิงสองคู่ มักเซแรง เปเชรอริยอง ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป คู่แรกครับ มักเซกับแรง ศึกลีกเอิงแข่งขันกันตอนสี่ทุ่ม สนนราคาให้มักเซต่อที่ครึ่งควบลูก ก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่ถูกไม่แพงนะ จริงๆแล้วมักเซเล่นในบ้าน ว่ากันตามชื่อชั้นทีม มันก็น่าจะแพงกว่านี้นะ แต่ละมักเซนะครับ เมื่อฤดูกาลก่อนจบด้วยอันดับที่สามของตาราง แรงจบด้วยอันดับที่สิบเอ็ดของตาราง ผลงานของมักเซก่อนเริ่มต้นเกมลีกฤดูกาลใหม่ พวกเขาโชว์ฟอร์มไม่ค่อยดีนักในภาพรวมนะ อุ่นเครื่องก็ไม่ค่อยดี เกมแรกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ออกไปเยือนพานาธิไนกอสก็แพ้กลับออกมา ทำให้ผลงาน ห้า เกมหลังสุดรวมทุกรายการ ชนะ สอง แพ้ สาม และถ้ามองย้อนไปไกลถึงช่วงปลายฤดูกาลก่อน ก็จะบอกว่ามังเซช่วง สาม เกมหลังในช่วงปิดท้ายฤดูกาลก่อนแพ้รวดนะ แพ้รวดเลย แล้วก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่คืนฝักคืนฟอร์มสักเท่าไหร่นะสำหรับเจ้าบ้านมังเซ วันนี้กลับมาจากไปเยือนพานาในที่กรีกมา ลงเล่นในบ้านเกมแรกจะยังไงก็ยังไม่มั่นใจมังเซสักเท่าไหร่นะ ในขณะที่แรงแน่นอนครับมาในฐานะบอลรองอยู่แล้วนะอันดับที่สิบเอ็ดในฤดูกาลก่อน แต่ว่าผลงานช่วงอุ่นเครื่องเรียกความมั่นใจได้เยอะเลยนะ ชนะมา ห้า เกมติด นี่คือภาพรวมๆระหว่างมังเซกับแรงกับราคาเจ้าบ้านต่อครึ่งกบลูก ในขณะเดียวกันครับเราไปถามเจ้าหน่อยนี่มันไงเจ้าทั้งห้ารายส่องพูดูแฮนดิแคปคาดการมองเกมคู่นี้ตอนจบยังไง ก็จะบอกนะครับว่าในส่วนของราคาพูวันนี้เจ้าเลือกที่จะเชื่อใจโอกาสเสมอ มีสี่จากห้ารายปรับราคาจ่ายลดลง เช่นเดียวกับช่องทีมเยือนแรง มีสี่จากห้ารายปรับราคาจ่ายลดลง เจ้าเชื่อสองโอกาสนี้เป็นเสียงข้างมากสี่ต่อหนึ่ง ในขณะเดียวกันช่องมังเซเจ้าบ้านเจ้าก็ เชื่อเหมือนกันแต่เชื่อสวน ก็คือเชื่อว่ามังเซจะไม่ชนะในเกมนี้ ปรับราคาเป็นสี่ต่อหนึ่ง ไม่เชื่อใจมังเซ เพราะนั้นราคาพูหรือสองพู ย้ำอีกครั้งว่าเลือกโอกาสเสมอกับทีมเยือนแรงนะ แฮนดิแคปครึ่งคุ้มลูกของมังเซครับปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้าราย ไม่เชื่อใจมาต่อไม่เชื่อใจมังเซว่าจะกินแฮนดิแคปนี้ได้สำเร็จ สี่จากห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้น สี่จากห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้นในขณะเดียวกัน ช่องมันรองแรงราคาครึ่งคุ้มลูก เจ้าสี่จากห้ารายเชื่อใจเชื่อใจมันรองแรง เชื่อใจทีมเยือนว่าจะมีโอกาสกินราคาได้มากกว่ามังเซอย่างเห็นได้ชัด เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ สวนลองแรงครับสวนลองนะ สวนลองแรงเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว ตัวที่หนึ่งใน อี พี สองศึกลีกเอิงครับ คู่ต่อมาเช็คข้อมูลสองพูด้วยแฮนดิแคปเปแอชเช กับรอริยอง แข่งขันกันตอนตีสอง เปเชเจ้าบ้านต่อลูกครึ่ง เปเชต่อสายรอริยองลูกครึ่งถือเป็นราคาที่ถูกนะ ถูกนะไม่ได้แพงนะ เปเชวันนี้ลงเล่นในบ้านนะครับเป็นทีมใหญ่เป็นทีมโคตรใหญ่เต็มด้วยซุปตา แล้วก็เป็นแชมป์ลีกสมัยล่าสุด ในขณะที่ลอริยอง ฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นแค่ทีมกลางตารางอันดับที่สิบ เหนือกว่าเยอะแต่วันนี้ราคามัน มันมัน จะบอกว่าแพงมันก็แพงนะลูกครึ่งอ่ะ ถ้าเป็นทีมใหญ่ทีมอื่นต่อลูกครึ่งเนี่ยมันก็ถือว่าแพงแล้วล่ะ แต่สำหรับเปเชในลีกเอิงเนี่ย ปกติมันแพงกว่านี้ลูกครึ่งควบสองสองลูกสองลูกควบอย่างเงี้ย เปเชนี่มันต่อประมาณนั้นเลยนะ แต่วันนี้ราคาแป่งๆทำแม่งทำแม่งยังไงชอบกล นะแต่ดูก่อน สิ่งสำคัญสาระสำคัญต้องดูที่เจ้าครับว่าไอ้ที่เราคิดอยู่เนี่ยมันจริงไหม ก็จะบอกว่าเมื่อส่องพูโดยแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้บอกเลยว่าเป็นราคาพูและราคาแฮนดิแคปที่โคตรเซอร์ไพรส์เลย เพราะวันนี้เจ้าทั้งห้าราย ไม่เชื่อใจเปเชชนะนะ นี่คือหน้าของพูไม่เกี่ยวอะไรกับราคาต่อรองนะ ในช่องเปเชชนะในเจ้าห้ารายไม่เชื่อเลยปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แปลกมาก เพราะมองยังไงวันนี้เปเชก็น่าจะสามแต้มอ่ะ <coughs> แต่เจ้าไม่เชื่อ เจ้ากับเชื่อโอกาสเสมอปรับราคาลดลงหมดเลยห้ารายครบถ้วน เจ้ากับเชื่อรอระยองปรับราคาลดลงสี่จากห้าราย ตัวภูเลือกโอกาสเสมอกับทีมเยือนนะไม่กลัวเจ้าบ้าน แฮนดิแคปในราคาลูกครึ่ง เจ้าเปเชเนี่ย เจ้าบ้านเนี่ย ชนะอย่างเดียวไม่พอนะ ต้องชนะขาดด้วย และปรากฏว่าราคาลูกครึ่งเนี้ย เจ้าสี่จากห้ารายก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นไม่กลัว ไม่คิดว่าเปเชจะยิงข้ามผ่านแฮนดิแคปนี้ได้สำเร็จ ไม่คิดไม่เชื่อไม่กลัว ในขณะเดียวกันกลับไปเชื่อไปคิดไปกลัวลอริยอง ว่าจะกินแฮนดิแคปลูกครึ่งนี้ได้สำเร็จ กลายเป็นบอลรองน่าจะทำได้ไม่ใช่บอลต่อ เพราะนั้นทั้งพูลและแฮนดิแคปไปยืนอยู่กับบอลรองลอริยองทั้งหมดเลย เมื่อเจ้าห้ารายตัดสินใจอย่างนี้ มติเป็นเอกฉันท์ขนาดนี้ ในฐานะบอลโอเคนะ ก็ต้องมาตามนั้นครับ สวนรองลอริยองครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่สองครับ ในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะ ชุด อี พี สอง อ่า สรุปเลย อี พี สอง สองคู่ในศึกลีกเอิง จำง่ายๆ สวนรองแรง สวนรองลอริยอง ใครยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่ง ศึกพรีเมียร์ลีก รบกวนติดตามด้วยนะครับ สวัสดี